สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยววันนี้มาดูแบรนด์ ASICS กันบ้างนะครับ ว่ามีรองเท้ารุ่นอะไรบ้าง แล้วก็แต่ละรุ่นนั้นเหมาะกับใครนะครับ ตามกันได้ในคลิปนี้ครับ มาถึง shelf แรกนะครับสำหรับคนที่หารองเท้า support นะถ้าเกิดใครที่เริ่มต้นวิ่ง ผมอยากจะแนะนำรองเท้ารุ่นนี้ของ ASICS นะครับ นั่นก็คือ KAYANO เป็นรองเท้าที่มีชื่อเสียงมานาน KAYANO ตอนนี้มีรุ่นที่ ยี่สิบแปด แล้วครับเพื่อนๆ นี่หน้าตาแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับสาย support คนที่อยากหารองเท้าดีๆ support แน่นๆนะครับ รวมไปถึงคนที่มีปัญหาเรื่องเท้าแบนเท้าล้มนะครับ เพราะว่าคู่นี้เนี่ยเขาจะมีที่จะช่วยเสริมให้ตรงอุ้งเท้าเนี่ยมันมีมันมันดันอุ้งเท้าเข้ามานะ ก็ KAYANO เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เท้าล้มเท้าแบนด้วยนะครับ เป็นสาย support ตัวท็อปที่สุดของ ASICS ถัดมาก็คือมี อันนี้ Light Show ยี่สิบแปด เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยความเด่นก็คือมันจะส่องแสงในเวลากลางคืนแค่นั้นเอง จะคล้ายๆกัน แล้วก็ถ้าอยากได้เบาหน่อย บางคนบอกว่า KAYANO ยี่สิบแปด ค่อนข้างมีน้ำหนักเยอะ มันก็จะมีตัว KAYANO Light สอง นะครับที่จะมีน้ำหนักเบากว่า ยี่สิบแปด ปกติ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆเขาจะตัดเจลข้างหลังออกนะครับ แต่ก็ยังมีเจลที่อยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้ด้วย ตรงพื้นที่ forefoot ด้านหน้านะครับ มีอยู่จุดเดียว ก็จะลดน้ำหนักลงไปได้พอสมควรทีเดียวนะครับ KAYANO มีหน้า Y มี Super Wide ด้วยด้านล่างนี่ โอเค Super Wide แต่คู่นี้เป็นคู่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ ยี่สิบ อ๋อ ยี่สิบแปด เหมือนกันนะครับ ยี่สิบแปด เหมือนกัน อ่ะ ส่วนที่ต่างจากเดิม KAYANO ยี่สิบแปด เนี่ยเขาใช้โฟมที่มีชื่อว่า FlyteFoam Blast แล้วนะครับ จากเดิม ยี่สิบเจ็ด เนี่ยจะใช้ FlyteFoam Purple แต่ตอนนี้ ยี่สิบแปด เป็น FlyteFoam Blast เรียบร้อยแล้ว นี่คือฝั่งที่เป็นตัวท็อปสาย support ของ ASICS นะครับ ส่วนตัวรองลงมารองลงมาของ ASICS เนี่ยที่เป็นสาย support เหมือนกันนะครับ จะเป็นคู่นี้ครับ จี ที สองพัน รุ่นที่ สิบนะ ถ้าเพื่อนๆสังเกต มันต่างกันยังไง ความหนาของเจลนะฮะพื้นที่ของเจลเนี่ยจะมีต่างกันนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปเนี่ยรองท็อป จี ที สองพัน เนี่ยตัวรองท็อป KAYANO ยี่สิบแปด ตัวท็อปนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวท็อปที่สุดของสาย support จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ คู่นี้ เจล Kinsei Blast นะนี่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ อันเนี้ยสุดเลย ท็อปที่สุด เพราะว่ามีเจลหลังด้านหน้านะครับ ใช้โฟม FlyteFoam Blast ด้วย อันเนี้ยท็อปสุด มันก็จะไล่แบบนี้ฮะ นี่อย่างนี้ แล้วก็มาที่ จี ที สองพัน แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม ไล่แบบนี้นะครับ ถัดมา สำหรับคนที่หน้าเท้าปกตินะครับ หน้าเท้าปกติ มีรุ่นที่แนะนำก็คือเป็นสาย support เหมือนกันก็คือตัว NIMBUS ครับ NIMBUS ยี่สิบสี่ นะครับ มีเจลนะครับ แล้วก็รอบนี้เนี่ย NIMBUS ใช้ FlyteFoam Blast Plus นะ มีบวกด้วยนะครับเพื่อนๆ แน่นอนก็จะมากับ Light Show ก็เปล่งแสงในเวลากลางคืน แล้วก็จะมีตัวที่เป็นนี่ Light แบบเบา ก็จะตัดเจลออก น้ำหนักก็จะเบาลงเยอะ ตัดเจลออกไป ชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยนะครับ ส่วนถัดมาก็คือตัวที่รอง top จากตัว NIMBUS ก็จะเป็นรุ่นนี้ครับ อยู่นี่ เจล CUMULUS ยี่สิบสี่ แบบนี้นะครับ NIMBUS CUMULUS เนื้อเจลก็จะน้อยลง ตัวนี้ใช้ FlyteFoam Blast Blast Plus Blast ธรรมดานะครับ ครับ ก็อยู่ที่งบประมาณของเพื่อนๆครับว่าประมาณไหนนะครับไหวที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวท็อปก็จะยิ่งราคาสูง ตัวธรรมดาก็จะประหยัดหน่อยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวสาย support นุ่มสุดๆเลยที่เป็นที่เป็นซีรีส์ใหม่นะครับ เพราะว่าตัวของ KAYANO กับ Blast นี่ออกมานานแล้ว ตัวนี้คือ NOVABLAST ครับ รุ่นที่สองแล้วนะครับ รุ่นที่สองโฟมก็จะหนาขึ้นกว่ารุ่นแรกนะครับ ใครที่ได้มีโอกาสลองก็จะรู้เลยครับว่าคู่นี้นุ่มมากๆ แล้วก็เด้งด้วยนะครับ เหมือนวิ่งอยู่บนแทมเบอรีนนะเขาก็จะมีแค่ NOVABLAST สอง นี่แหละ ใช้โฟม FlyteFoam Blast เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ FlyteFoam Blast ก็น่าจะไปเกือบทุกรุ่นของ ASICS แล้วนะฮะ โอเค ถัดมาจะเป็นสาย speed บ้างดีกว่า สาย speed สายซิ่ง สาย racing นะครับ สาย racing ของ ASICS เนี่ยจะมีผมว่าแบ่งออกเป็นสองฟาก ฟากที่เป็นพื้นหนานุ่มสมัยนิยมที่คนกำลังนิยมกันก็คือ Metaspeed Sky คู่นี้นะครับไม่ต้องบอกนะเพื่อนๆว่ามันเด่นยังไงนะครับ โฟมใช้ FlyteFoam Turbo แล้วก็มีแผ่น carbon plate อยู่ข้างในนะครับ จับคู่กันกับ Metaspeed Edge นะหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย แยกกันยากมากๆ ต้องรอรุ่นที่สองอ่ะ เดี๋ยวเขาจะใส่ชื่อไว้ที่ด้านหลังแล้ว แต่รุ่นแรกนี่จะแยกกันยากนิดนึงนะฮะ ใครที่เป็นสายซิ่ง racing นะครับ สนใจคู่นี้ก็มาได้นี่ราคาก็จะสูงหน่อย แปดพันห้าร้อย นะครับ ส่วนถัดมาก็คือสาย speed เหมือนกันนะครับ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Magic Speed ครับ Magic Speed Meta Speed แล้วก็จะเป็น Magic Speed นะครับ คู่นี้มีคาร์บอนเหมือนกันนะครับ แต่เป็นรองเท้าที่ไว้ซ้อมทำความเร็ว แล้วก็จะใช้ Metaspeed ในการแข่งขัน แล้วจะจับคู่กันมาแบบนี้ ซ้อมแข่งนะครับ มันมีอีกรุ่นหนึ่งนะ Hyper Speed อ่า นี่ไง Magic Hyper อย่างนี้อย่างนี้ มาตรงนี้ ตรงนี้ นี่นี่อย่างนี้ Meta Magic Hyper นะครับ เป็นสาย Racing ทั้ง สาม คู่เลย สาม รุ่นเลยครับ Meta Magic Hyper นะฮะ อ๋อ โทษที รุ่นนี้เนี่ย มันออกมาก่อนก่อนการนั่นก็คือ Meta Racer แต่ผมว่าแทบจะหาไม่ได้แล้วที่นี่ก็ไม่มี อันนี้เป็นของผู้หญิงนะครับ เหลืออยู่คู่เดียวเลยของผู้หญิง Meta Racer เป็นคาร์บอนแต่จะมีคาร์บอนแค่ครึ่งแผ่นด้านหน้านะครับ ครับ คู่นี้เนี่ยที่ผมลองเนี่ยถ้าเทียบกันกับ Magicspeed แล้วนะครับ คู่นี้จะจะค่อนข้างนุ่มกว่า ถัดมา เป็นซีรีส์ Ride Ride บ้างนะครับ Ride เนี่ยจะมีคู่นี้นี่คู่ใหม่เลยนะ Glideline สามเอ่อซีรีส์ Ride ของ ASICS เนี่ยก็จะเน้น การกลิ้งนะครับ เพราะว่าบริเวณด้านหน้า มันจะโค้งแบบนี้นะ เราจะโค้งแบบนี้นะครับ โฟมเนี่ยจะไม่ได้นุ่มมากจะค่อนข้าง firm นะอันรุ่นที่สองนะแต่รุ่นที่สามผมยังไม่ได้ลอง รุ่นที่สามเนี่ยเป็น FlyteFoam Blast Plus ด้วยเนี่ยอยากจะมีโอกาสได้ลองจังเลย <laughs> นะครับคู่นี้ก็จะเน้นแบบการกลิ้งเท้าแบบเหมือนม้าโยกเหมือนม้าโยกนะครับ ก็จะโยกแบบนี้นะครับก็จะช่วยในการกลิ้งเท้าให้มันเวลาจังหวะเปลี่ยนเท้ามันก็จะ smooth ขึ้นครับซีรีส์นี้ของ ASICS เนี่ยก็ออกมาตอนนี้เป็นรุ่นที่ สาม แล้ว Glideline สามนะครับก่อนหน้านี้มันจะมี Glideline แล้วมันจะมีรุ่นตัวรองลงมาก็คือ Evoline Evoline นะครับแต่วันนี้ไม่มีแล้ว ถามพนักงานเขาบอกว่าไม่มี Evoline แล้วนะครับ ก็เลยไปหาอีกคู่หนึ่งที่มันคล้ายๆกัน คือคู่นี้เรียกว่าเป็น Noosa Noosa เนี่ยจะเป็นใช้โครงมาจาก Evoline นะครับ Noosa Tri สิบสามเนี่ยใช้ใช้โครงมาจาก Evoline สอง มันจะเป็นแบบนี้ครับ Glideline อยู่ข้างบนแล้วก็จะมี Evoline หรือ Noosa Tri เนี่ยจะอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับซึ่งไอตัว Noosa Tri เนี่ยรองเท้าสำหรับไตรกีฬาอันนี้เป็นของผู้หญิงผู้ชายไม่มีแล้วเหมือนกัน ของผู้หญิงนะ Noosa Tri สิบสาม เหมาะสำหรับการเล่นไตรกีฬาก็คือ upper มันจะระบายอากาศได้ดีนะครับ แล้วก็เราสามารถใส่ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใส่ถุงเท้าวิ่งนะเพราะว่าคนที่เล่นไตรกีฬามันเน้นเรื่องความ รวดเร็วในการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากจักรยานแล้วก็มาวิ่ง เพราะนั้นคู่นี้เขาจะออกแบบมาให้มันเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วนะครับ ยังเหลืออีกนิดนึง จริงๆแล้ว ASICS เนี่ยตัว Racing เดิมๆดั้งเดิมของ ASICS นะครับจะเป็นแบบพื้นบางนะ วันนี้เนี่ยที่ร้านเนี่ยเขาก็จะมีตัวนี้ครับ Salty Magic อาร์ พี หก นะเป็นพื้นบางเลย บางเฉียบแบบนี้เลยนะครับ ใครที่ชอบวิ่งแล้วแบบ feel ground contact แบบแน่นๆนะคู่นี้โดนแน่นอนนะครับ ตอนนี้ไม่มีพวก tarther อะไรพวกนี้แล้วเหลือแต่ Salty Magic อย่างเดียวนะครับนะโอเค นี่เป็น Racing สายบางนะครับเอาละถัดมาของ trail กันบ้างดีกว่านะครับ trail ของ ASICS เนี่ยมี Fuji Speed อ่า Fuji Speed นี่ก็ใช้ FlyteFoam นะครับ ผมว่านี่น่าจะเป็น trail สายทำความเร็วนะฮะ มี Sonoma โฟมก็จะหนาหน่อยนะครับ โอ้นี่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย Trabuco นี่ก็โฟมหนาแน่นดูแข็งแรงมากนะครับ ดอกก็ลึกนะ สรุปนะครับก่อนที่จะจบกันไปในคลิปนี้นะครับใครที่หารองเท้าของ ASICS นะครับรุ่นที่ support นะก็จะไล่มาเลยนะครับเพื่อนๆคนที่เป็นคนเท้าปกติให้ลองดูที่ NIMBUS หรือ CUMULUS นะครับหรือใครที่เป็นคนที่มีเท้าแบนนะครับเท้าล้มให้ลอง KAYANO หรือไม่ก็จะเป็น GT สองพัน นะครับหรืออาจจะลองตัว Kinsei ก็ได้ที่เป็นตัวท็อปที่สุดนะครับส่วนใครที่หารองเท้า racing ของ ASICS นะครับสายที่หนา แล้วก็เด้งก็จะเลือก Metaspeed จะเลือก Sky หรือ Edge ก็แล้วแต่สไตล์ของคุณนะครับส่วนคนที่อยากจะหารองเท้าซ้อมจับคู่กับ Metaspeed นะครับก็จะมีทั้ง Magicspeed หรือว่าจะเป็น Hyper Speed ครับและสายบางกรอบนะฮะตอนนี้เหลือแค่รุ่นเดียว Salty Magic นะครับจริงๆมันจะมี tarther อีกนะแล้วก็จะมี Sky Sensor แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับส่วนอีกรุ่นหนึ่งอีกซีรีส์หนึ่งของ ASICS ก็คือซีรีส์ที่เป็นชื่อว่า Guideline นะครับมันจะมี Guideline Evoline นะครับคู่นี้ก็จะเน้นความลื่นไหลในการวิ่งนะครับให้เราวิ่งได้ smooth มากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็สำหรับ ASICS ก็จะมีประมาณนี้นะครับใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับรองเท้าของ ASICS สอบถามกันเข้ามาได้นะครับสุดท้ายนะครับขอฝากโปรโมชั่นดีของสมาชิกบัตรเครดิต KTC นะครับรับส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อสินค้าตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปสนใจรองเท้าคู่ไหนก็อย่าลืมใช้บัตร KTC นะครับผมปอจากวิ่งไหนกันปั่นไหนดีลาทุกคนไปก่อนในคลิปนี้คลิปหน้าติดตามกันได้นะครับว่าเราจะไปที่ร้านไหนวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ